สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ วิดีโอของ YUWATANABE กับน้อง โฮรินะครับผมตั้งชื่อว่าโฮริเพราะว่าเป็น ตัวละครเอกจากอนิเมะที่ผมชอบนะครับก็ หลักๆเลยเราจะมาพูดถึงปี 2022 กันดีกว่า โดยต่อจากนี้ผมขอให้หน้าที่กับโฮริเป็นคนพูดถึงผมกันดีกว่าถ้าผมพูดถึงตัวเองมันก็คงจะเขินเกินไปนะครับมาฝากด้วยนะโฮริ เจอกันครับผมนอนก่อนแล้ว ครับหลังจากที่เมื่อกี้ผมได้กระโดดขึ้นเตียงของผมไปนะครับ นี่ครับผลงาน เตียงผมหักครับทุกคน
วอนคุณผู้ดูอย่าไปบอกแม่ผมนะครับเดี๋ยวผมตายแน่ผมตายจริงๆ
นี่สวัสดี ฉันชื่อโฮริเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่ายูเนี่ย วันๆมันทำอะไรบ้างไปเลยเอามาเริ่มจากต้นปีของปี 2022 กันดีกว่านะครับทุกคน มาดูกันดีกว่าว่าต้นปีนั้นยูทำอะไรบ้าง ไปกันเลยพิว
ได้นะไม่มีคนอยู่
ครับส่วนมาก1 ปีเนี่ยเราก็ต้องไปโรงเรียนกันเยอะมากๆอยู่แล้วนะครับแทบจะทั้งปีเลยก็ว่าได้หรือว่าแต่ผมรู้แค่ว่ามันนานมากในเมื่อมันนานจนท้อแท้เลยเนี่ยเราก็ต้องไปพักผ่อนกันบ้างครับผมเลยไปปั่นจักรยานครับทุกคน
บิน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 ไอ้บินบิน
อันนี้คือผมมาปั่นจักรยานจริงๆใช่ไหมเนี่ย
เข้าเส้นชัยไปแล้ว
เหมือนจะไม่ใช่เลยเนี่ยดูดิ แน่
ดีกว่า
นี่กลับมาอีกแล้วกับท่าอะไรของเขาก็ไม่รู้นะครับ
นี่เรานั่งกลางถนนได้เลย
ครับเนื่องจากผมปั่น
ตอนนี้มันไม่มีคน
ผมไปปั่นดึกมากแล้วก็ปั่นอย่างเชื่องช้าแบบสุดๆนะครับ
มันมืดมาก
จึงเป็นนักปั่นกลุ่มสุดท้ายของสนามในวันนั้นเลยครับ และเนื่องจากที่เราปั่นกันช้าแบบมากๆจึงทำให้เกิดสิ่งนี้ขึ้นครับ เราไปดูภาพเหตุการณ์จริงนะตอนนั้นบนรถกันดีกว่านะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง ผมไม่ได้โดนจับนะทุกคน ผมแค่อยู่เกินเวลาจนเขาเอาขึ้นรถ ครับนั่นแหละครับผมไม่ได้โดนจับนะทุกคนผมแค่ปั่นกันช้ามากจน เขาเอารถมารับเก็บตกคนช้าในสนามนะครับเพราะสนามจะปิดแล้วนะครับทุกคนแล้วนอกจากปั่นจักรยานเนี่ยผมก็ทำอย่างอื่นอีกครับเช่น
เช่นการสำรวจโลกใต้ทะเล ที่ไม่มีใครเคยสำรวจ ที่ต้องเจอกับ อสูรกายมากมาย ไม่ว่าจะปลาการ์ตูน จนไปถึงฉลามกินคนตัวใหญ่เท่ายักษ์ 2,000 เมตร หรือ การทดลองสุดอันตรายต่างๆ ผมก็ทำมาหมดแล้วครับในปี 2022 นี้ แต่สิ่งที่ผมได้ลองทำเป็นครั้งแรกเนี่ย
คือการได้เป็น 789 TRAINEE ครับทุกคน ซึ่งการที่ผมได้เป็น trainee ก็เป็นการเปิดโอกาสให้ผมได้ลองทำสิ่งต่างๆ ที่ผมไม่เคยได้ทำได้รู้จักคนใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นพี่ๆ หรือเพื่อนๆ แล้วก็น้องที่น่ารักทุกๆคนครับ แถมผมยังได้ฝึกเต้นอีกด้วย ซึ่งตอนแรกผมไม่ชอบเลยครับ และผมก็ได้ลองฝึกเป็นยูทูบเบอร์ด้วยครับทุกคน เราลองไปดูคลิปช่วงแรกๆที่ผมถ่ายกันดีกว่าครับ
เจอกันครับอีก1 ชั่วโมงเอาใหม่เอาใหม่ครับ เจอกันอีก1 ชั่วโมง
เจอกันครับอีก1 ชั่วโมง
ใช่ครับ กว่าจะได้แต่ละคลิปนี่มันช่างยากลำบากเหลือเกิน ได้ลองฝึกเซตผมเอง ซึ่งผมตั้งชื่อทรงผมนี้ว่า Overnight ครับทุกคน เพราะว่ามันเหมือนเพิ่งตื่นนอนดีครับ แบบ เซตค้างไว้เมื่อคืนตื่นมาได้ทรงนี้เลยอะไรอย่างนี้
ไปทางโน้น
นั่นแหละครับก็เป็นปี 2022 ของผม ซึ่งผมทำอะไรไปเยอะมาก และถ้าจะให้พูดถึงปีหน้าเนี่ยว่าผมอยากทำอะไรไหมผมก็ยังนึกไม่ออกเหมือนกันครับ ก็ คิดว่าอยากทำอะไรสิ่งใหม่ ๆ ที่ปีนี้ยังไม่เคยได้ทำครับ ถ้าเกี่ยวกับด้านดนตรีก็อาจจะเป็น มีเพลงหรือซิงเกิลเป็นของตัวเองครับ เพราะว่าปีที่ผ่านมาในปี 2022 เนี่ยผมก็ได้แต่งเพลงไว้เยอะมาก 4-5 เพลงเลย แต่ว่าไม่มีโอกาส ได้ปล่อยไม่มีโอกาสได้ทำให้มันดีนะครับ เพราะว่ายังหาเวลาทำไม่ได้ ถ้าเป็นไปได้ปีหน้าก็อยากจะตั้งใจทำกับมันครับ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะไปญี่ปุ่นนะครับ เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเป็นช่วงโควิดนะครับ ก็เลยไม่ค่อยได้ไปต่างประเทศเลย ก็เลยอยากจะกลับญี่ปุ่นไปหาปู่ย่าครับ หรือไปเยี่ยมลูกพี่ลูกน้องทุกคนครับ แล้วก็อยากไปเที่ยวด้วยครับ เย้ก็จบไปแล้วนะครับกับ คลิป RECAP ปี 2022 ของผมนะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะ รู้จักผมมากขึ้นนะครับ แล้วก็สนุกกับคลิปนี้นะครับ ก่อนจะจากกันไปผมก็อยากจะขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพตัวเองดีๆนะครับ เพราะว่าปีใหม่แล้วก็ไม่อยากให้มีใครติดโควิดนะครับ ไปเที่ยวไหนก็ขอให้สนุกนะครับ แล้วก็ระวังตัวเองกันด้วยครับ สิ่งที่อยากจะบอกทุกคนเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ เดี๋ยวจะเข้ารายการแล้ว ก็ตอนนี้ต้องการกำลังใจมากๆนะครับ เพราะว่า ได้ทำอะไรเป็นการเริ่มต้นจาก ไม่ถึงกับศูนย์แต่ก็เริ่มต้นจาก ขอเรียกว่าเริ่มต้นจากก้าวที่หนึ่งแล้วกันครับก็ยังต้องฝึกอีกเยอะเลยครับ ก็ขอให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับแล้วก็ฝาก ติดตาม IG Official ของ 789 แล้วก็ IG ของผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับไว้เจอกันใหม่อาทิตย์หน้าครับคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ ฟิว